รีวิวของใหม่ 59 ชิ้นนะครับดูเนี่ยเรียงลายลายตาลายแล้วคนแล้วมีอะไรบ้างคนไปเริ่มชิ้นแรกแล้วคนของใหม่ในอนาคตนะประมาณนี้นะคนทรงผมเสื้อกางเกงชุดผู้ชายประมาณนี้นะครับนี่ต่อมาชิ้นที่2จะเป็นของผู้หญิงนะคนประมาณนี้นะคนชิ้นที่2ต่อมาชิ้นที่3นี้จะเป็นชุดผู้ชายนะคนประมาณนี้เห็นไหม
เซากีด้า
ต่อมาชิ้นที่4ก็จะเป็นผู้หญิงอันนี้นะครับทุกคนนี้ชิ้นที่4นะครับทุกคนต่อมาชิ้นที่5ชิ้นที่5ก็ประมาณนี้นะครับนี่ชิ้นที่5ชิ้นที่6นะคนปืนแบบนี้นะคนอันนี้จะเป็น M4A1 นะคนชิ้นที่7นะคนไม่ต้องเรียงแล้วเนาะชิ้นต่อไปเรื่อยๆเลยดีกว่าชิ้นต่อไปกระทะแล้วคนก็ประมาณนี้นะครับชิ้นต่อไป ระเบิดแล้วคนประมาณนี้เลยชิ้นต่อไปรถสปอร์ต5ปีต่อมาแล้วคนมอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนรถ5ปีมอเตอร์ไซค์นะครับต่อมาอันนี้ก็เป็นรถ5ปีบิ๊กฟูดนะทุกคน5ปีนะครับต่อมาไม้เบสบอล5ปีนะครับต่อมาอันนี้ล่ม5ปีนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเข็มกลัดทุกคนต่อมาลาย paint นะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนต่อมาอันนี้จะเป็นกระเป๋านะเลเวล1จะแบบนี้เลเวล2ก็จะแบบนี้เลเวล3ก็จะแบบนี้นะครับต่อมานะครับทุกคนจะเป็นมีดสั้นนะครับทุกคนจะเป็นมีด5ปีเหมือนกันนะทุกคนก็จะเป็นสไตล์นี้เลยนะครับทุกคนต่อมาเป็นบอร์ดนะทุกคนบอร์ด5ปีเหมือนกันต่อมากล่องศพนะทุกคนกล่องศพ5ปีเหมือนกันต่อมาพื้นหลังชื่อนะครับตามด้วยโปรไฟล์นะครับ5ปีนะครับต่อมาปืนยิงยา5ปีนะครับต่อมาทุกคนอันนี้จะเป็น ice wall สไตล์ตัวตลกประมาณนี้นะฮะนี่ ประมาณต่อมาเป็นบิ๊กฟูด5ปีต่อมาอันนี้มอเตอร์ไซค์นะครับทุกคนมอเตอร์ไซค์ใหม่นะ ประมาณนี้ <laughs> ต่อมาจะเป็นกล่องศพนะทุกคนต่อมามีดนะทุกคนนี้จะเป็นหัวตัดประมาณนี้ ต่อมาปืนก่อสร้างนะครับต่อมานี้ระเบิด5ปีเหมือนกันนะครับทุกคนต่อมาอันนี้ก็เป็นระเบิดเหมือนกันจะเป็นระเบิดของตัวตลกเป็นระเบิด C4 ต่อมาอันนี้จะไอวอลประมาณนี้นะต่อมากล่องศพนะทุกคนประมาณนี้นะครับต่อมาอันนี้บอร์ดนะทุกคนนี้จะเป็นบอร์ดนะครับต่อมาอันนี้จะเป็นท่า โอ้โหทุกคนลองเดาดูว่านี่คือท่าอะไรนะครับทุกคนนี่ เป็นลูกซองเลเวล7นะครับทุกคน5ปีนะครับเตรียมตังเก็บเงินเติมเพชรไว้เลย สุดยอดนี่ประมาณนี้ โอ้โหสุดจ้ะอลังการนะอลังการจริงไปกันต่อแล้วคนอันนี้จะเป็นหมัดใหม่นะแล้วคนคาดว่าก็น่าจะหมัด5ปีเหมือนกันซูมไม่ได้ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้นะครับต่อมานี้จะเป็นสกายวิงนะครับทุกคนมันมีที่นั่งอยู่ทุกคนเห็นไหม มันมีที่นั่งอยู่ประมาณนี้ มากันต่อนี่จะเป็นอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ยท่าอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เมื่อกี้เป็นสกายวิงอันนี้น่าจะเป็นท่าเข้าห้องนะครับนี่เนี่ยมันมาเป็นกิ่งเลยแล้วก็แบบโผล่มาเป็นแบบนี้นะครับนี่เหมือนเป็นสกายวิงที่แบบเอาเป็นธนูได้ด้วยแล้วก็ยิงทิ้งเลยต่อจากท่าเปิดตัวสกายวิงอันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเขาน่าจะพัฒนายังไม่เสร็จหรือว่ากำลังลวนๆอยู่เดี๋ยวเราข้ามไปกันต่อแล้วคนต่อไปอันนี้จะเป็นท่าเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็จัดเรียงอะไรนิดหน่อยแล้วก็จับอะไรขึ้นมาไม่รู้แล้วก็มีเอฟเฟกต์วิบวับวิบวับแล้วก็บึ้มลงไปแล้วก็ปิดทิ้งนะครับทุกคนนี่ต่อไปทุกคนอันนี้จะเป็น คาตานะนะครับทุกคนคาตานะใหม่5 ปีนะครับรูปร่างก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับทุกคนจะเป็นท่าเต้นทุกคนนี่ โอ้โห โอ้โหบอกเลยว่ามึงละฮึดจัดๆเลยท่านี้บอกเลยเด็ด นี่ จะไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไร <laughs> เขาไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนต่อไปนี้จะเป็นกระเป๋านะครับทุกคนกระเป๋านะฮะอันนี้จะเป็นเลเวล3ตรงนี้จะเป็นเลเวล2อันนี้เป็นเลเวล1นะครับต่อมานะเป็นท่านะทุกคน อันนี้จะเป็นท่า ท่าอะไรวะ ก็ท่าเฉยๆอ่ะมานะยังไม่มีที่มีก็รีวิวไปก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคนเนี่ย UFO 5 ปีประมาณนี้แหละมั้งก็ขึ้นมาต่อไปไม่ใช่ท่าแล้วคนตัวละครใหม่ชัดเจนนะครับทุกคนนะน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับท่านจัสตินบีเบอร์เรานะครับทุกคนโอ้สุดยอด ประมาณนี้เนาะต่อมานะคนที่จะเป็นชุดของเขาจะเป็นชุดประจำนะครับทุกคนมีลายสักอยู่ตรงคอด้วยนะครับเสื้อตัวนี้ต่อมาเสื้อเหมือนกันเป็นเสื้อแบบเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นเอาไปใส่กับตัวละครอื่นได้นะครับต่อมาก็จะเป็นกางเกงต่อเลยนะครับกางเกงพี่จัสตินครับทุกคนต่อมานี้จะเป็นรองเท้าทุกคนรองเท้าพี่จัสตินบีเบอร์นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นโอ้ยสวยนะต่อมาเป็นทรงผมพี่จัสตินต่อมาจะเป็น กีตาร์ทุกคนจะเป็นกีตาร์ทุกคนของเซตพี่จัสตินบีเบอร์เหมือนกันนะครับทุกคนประมาณนี้ ชิ้นต่อไป ice wall นะครับ ice wall พี่จัสตินบีเบอร์แล้วเวลาขยับมันก็จะเปลี่ยนภาพนะครับทุกคนนี่เปลี่ยนภาพแบบนี้ด้วยเห็นไหมต่อไปโอ้โหทุกคน โอ้โหสุดยอดนะทุกคนรถนะทุกคนของพี่จัสตินสุดยอด ต่อมาทุกคนมีรถแล้วก็ต้องมีอันนี้ทุกคนโอ้โห ถ้าเข้าห้องนะครับทุกคนถ้าเปิดตัวนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกินน้ำก่อน พร้อมกับรถขับรถเข้าห้องมาเลยนะครับทุกคนท่านี้นะครับทุกคนก็มาเหมือนกันนะครับอันนี้ของเป็นเซตพี่จัสตินเหมือนกันนะครับพี่จัสตินบีเบอร์เรานะชิ้นต่อไป บอร์ดนะทุกคนบอร์ดของท่านจัสตินบีเบอร์นะครับต่อชิ้นต่อไปนะครับทุกคนอันนี้จะเป็น ปืน MP40 นะครับ เอฟเฟกต์อลังการล้อมตัวแล้วคนบวก damage 2 บวกอัตราในการยิง 1 ลบความเร็วในการเคลื่อนที่ 1 นะครับทุกคนเนาะจะหมดแล้วเนี่ย แล้วก็นี้ก็จะเป็นพื้นหลังชื่อนะครับทุกคน แล้วก็นี้จะเป็นโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ของพี่จัสติน แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบรูปวาดภาพการ์ตูนนะครับของพี่จัสตินบีเบอร์เหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้หมดแล้วนะครับทุกคนทั้งหมด 59 ชิ้น 59 ชิ้นเป๊ะๆแล้วคนรับเลยตอนนี้เปิดนี่ได้เซตที่เรารีวิวไปทั้งหมดนะคนนี่สวมใส่เลยได้ปะนี่สวมใส่ทุกอย่างของ 5 ปีเนี่ยสวมใส่ สวมใส่สวมหมดเนี่ยรถก็สวมใส่เนี่ยท่าก็สวมใส่เอาท่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปใส่ โอ้โหสุดยอดนี่พี่จัสตินก็มา โอ้โห ว้าว ว้าว โอเคเรียบร้อยตอนนี้เรารับมาหมดแล้วนะคน59 ชิ้นนะครับผมพี่จะเล่นไหมยังครับยังไล่หารีวิวไล่หาทำอะไรเถื่อนๆเดือดๆกันตอนเนี้ย โอเคตอนนี้รับมาหมดแล้วนะครับทุกคนเรียบร้อย59 ชิ้นนะครับคิดยังไงบ้างเลงอะไรไว้บ้างคอมเมนต์กันได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคน แต่ว่าที่สำคัญคือเก็บตังค์เลยตอนเนี้ย โอเค เนี่ยเราใส่แล้วแล้วคนก็จะเป็นสไตล์เลยพี่จัสติน
Time for us to reunite.
ปักธงแคนโอ้โห
It's time for us to reunite. It's time for us to reunite.
ไอ้ เฮ้ยแม่งเสียงโคตรหล่อ แม่งไงดูเสียงดิ เสียงแบบ
It's time for us to reunite.
แม่งเสียงโคตรหล่อ
แม้ว่าเธอจะกว่ามันต้องขอและเขียนเป็นบทก่อนของเราไม่พร้อมจะจบตอนนั้นเขียนมันเพิ่มแม่อดนอนและใช้เวลาเพื่อกลั่นกรองอะไรไม่ดีก็ตัดทอนอยากให้เธอรู้ว่ายังรอ และฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป